เรามันก็สายแดนซ์ซะด้วยนะพวกเราอ่ะ
<laughs> ถ้าพูดถึงความพร้อมเรื่องโชว์เนี่ยนะ
ครับ
ก็ต้องบอกเลยว่าบิลลี่เบ้บอะเต้นกันกระจาย
โอ้ใช่พร้อมเสิร์ฟความสุขสุขแบบ
บอกเลย สุด
สุขสุดๆให้กับพี่ๆที่ได้ไปดูวันนั้นแน่นอนแล้วก็
ๆเรียกว่าพี่ๆแฟนคลับอ่ะทุกที่มาร่วมงานน่าจะแบบ
ใช่
happy มากๆ เพราะว่า
ใช่
มีทั้ง3คู่ในวันนั้นแล้วทุกคนเตรียมแบบมาโชว์กันเต็มที่เนาะใช่
อ่า ใช่ ไม่ใช่แค่พวกเรานะเอาจริง
อืม
แม็กนัทกับบอสโนอึลเขาก็ซุ่มซ้อมเหมือนกันเพื่อโชว์สุดพิเศษ
ใช่แล้วก็แอบสืบมาอยู่
เออโชว์สุดพิเศษให้กับทุกคนแน่นอนวันนั้นสนุกแน่ๆจะต้องเป็นวันที่ทุกคนจะต้องได้เก็บความทรงจำดีๆไปพร้อมๆกันแน่นอนครับ
เนาะ อืม ใช่ อืม ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมบิลลี่ครับ
เบ้บครับ
พลนักแสดงจากซีรีส์เรื่องลางสังหรณ์ครับตื่นเต้นนะ
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นหลัง
เพราะว่าเราเคยเห็นแต่ เพื่อนๆไปกันมามีกิจกรรมมากมายเลยแล้วก็เป็นเหมือนว่าเป็นกิจกรรมที่เราได้มอบความสุขให้กับพี่ๆแฟนคลับพร้อมกับเพื่อนๆที่อยู่ในวงการพวกเราด้วย
อืม อืม
ใช่ของพวกเราก็จะมีใครบ้างนะ
มีพี่แม็กพี่นัท
อ่าใช่
ครับผมแล้วก็พี่บอสโนอึลใช่
บอโดอื่นใช่ วันนั้นสนุกแน่
อืม
โอ้ยตื่นเต้น เจอครับเจอครับเจอ
เคยเจอครับเคยเจออยู่
งานล่าสุดเราก็เจอกันเราก็คุยกันแต่ว่าก็เพิ่งจะมารู้ว่าเฮ้ยเราจะได้ไปร่วม
อืม อืม
จัดกิจกรรมคอนเสิร์ตพร้อมกัน
อืม
ตื่นเต้นเพราะว่าทั้งสองคู่นะเขาก็เป็นรุ่นพี่เนาะใช่ใช่เราก็แอบเก่งๆหน่อยแต่ว่าเต็มที่ครับพวกเราเตรียมโชว์สุดพิเศษไว้ให้กับทุกคนแล้วก็แฟนคลับทุกคนแน่นอนครับ
ใช่ เออ อืม อืมนอกจากโชว์ก็ยังมีกิจกรรมด้วยนี่ใช่ไหมครับ
อืมใช่
มีกิจกรรมมีเกมมีอะไรให้แบบว่า
ได้เล่นกันด้วยนะ
เราเล่นกันเนาะ
อุ้ยมันแบบเราก็ไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้บนแบบ stage หรืออะไรแบบนี้พร้อมกับเพื่อนๆในวงการนะตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆเลยดีใจมากๆได้เจอกันแน่
ใช่ใช่ใช่ อืม อืมใช่ <laughs> อืม
วันที่23มีนาคมนี้
ครับผม
ใช่ครับผมที่รัชดาลัยเธียเตอร์
อืมเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ครับ
หรือว่าสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่นี่เลยครับ
อืม